ส่งงานครับ Honda FREED นะครับ คันนี้มีปลายท่อใบหนึ่งล้อ15นะครับ มาจัด remap กับหัวฉีดนะฮะ มาจัด remap กับหัวฉีดนะครับใช้น้ำมัน E85 นะฮะ ก็ ถ่ายน้ำมันออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำมัน E85 ล้วนด้วยนะครับเวลาจูนก็ต้องจูนน้ำมัน E85 นะครับ ก็ จัดให้ครบๆครับคันนี้มีเพิ่มลิ้น R18 เลยนะ ลิ้นเก่าอยู่นี่นะครับ อ่ะก็ เหมือนเดิมครับ FREED นะฮะ ใช้น้ำมัน E85 นะครับ ไม่ต้องไปถึงหัวฉีด K20 นะครับ อันนั้นใหญ่ไปวิ่งทุ่มๆเลยนะฮะ ของเราใช้หัวฉีด อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้แล้วนะฮะ แต่หัวฉีดตัวนี้นะ น้ำมัน E85 นะครับจูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ <coughs> สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะยิ่งน้ำมันแปลกๆอย่างนี้ E85 เปลี่ยนหัวเทียนด้วย ก็ ต้องมีตัวนี้ควบคู่ในการจูนด้วยนะฮะ โอเคก็จูนสดจูนถนนจริงนะผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับจูนเสร็จก็ส่งงานกับลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ FREED นะครับ ท่อใบหนึ่งล้อ15นะครับหัวฉีด แล้วก็น้ำมัน E85 นะครับ remap โอเคเปิดแอร์นะครับ เกียร์ดีนะ โอเคไป ออกตัวก็น่ายกแล้ว เป็นไงครับ ไม่ใช่หัวฉีด K20 นะครับ ถ้า K20 เนี่ยจะวิ่งไม่ได้อย่างนี้นะแล้วมันจะท่วมตลอดทางเลยนะครับ จะ120แล้วไวเกิน อ่าฮะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะครับที่ใช้น้ำมัน E85 นะครับ ลองดูครับลูกค้าที่ใช้หัวฉีด K20A นะครับ กับคันนี้ที่ไม่ใช่หัวฉีด K20A นะครับแล้วก็ remap อัตราเร่งแตกต่างกันยังไงนะครับ มีอะไรที่แตกต่างบ้างนะฮะ อ๋อลืมไปคันนี้มีลิ้น R18 ด้วยนะ อ่ะ ก็ สำหรับเรา P-Tuned นะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ Honda NA ลิ้นไฟฟ้านะครับ Honda NA Turbo ยังไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็ โตโยต้าสายเบนซินครับ Vios Yaris Altis Camry นะครับ จูนคันละ 3,500 บาทเหมือนกันนะครับ ใช้รุ่นไหนอะไรยังไงทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ เพราะบางรุ่นผมก็ไม่มีไฟล์นะครับ ผมก็ทำให้ไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ P-Tuned มีบริการจูนนอกสถานที่ด้วยครับ ใกล้ไกลทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพงนะ สำหรับหน้าอู่เราอยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยเลยรั้วสีน้ำเงินนะครับ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศหัวเทียนแล้วก็จูนกล่องนะครับ อีกที่หนึ่งคือที่ลำลูกกาคลอง7ครับ ที่นี่จะรับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะฮะ ผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะครับ งาน service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะที่คลอง7สะดวกที่ไหน ทักสอบถามกันก่อนนะครับ นัดคิวกันก่อนนะครับ เพราะอย่างบางทีลูกค้ามา walk in เราก็ทำให้ไม่ทันเหมือนกันนะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะ ก็ มาดูกันอีกนิด เป็นไง FREED นะครับ Honda FREED ใหญ่ๆ หนักๆ โอเค ก็โอเคครับ ส่งงานครับ สำหรับ Honda FREED นะฮะ remap น้ำมัน E85 เพิ่มหัวฉีด เพิ่มลิ้น R18 โอเค ขอบคุณครับ